สวัสดีครับ วันนี้ผมมีภารกิจ สุดพิเศษให้ทำ นั่นก็คือ ถ่ายรูปให้เหมือนที่สุด ผมได้ไปถ่ายรูปมาแล้วครับ ทั่ว ตำบลท่าไม้ มีดังนี้ครับ ไปดูครับ ครับที่แรกเราจะมาถ่ายตรงนี้ครับ ที่แรก ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนครับ เอาละครับ ผมได้ถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ เราไปที่ต่อไปครับ ไปครับ
ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไร จุดต่อไปก็จะไปโรงเรียนกันเลย
ตอนนี้เราก็มาในโรงเรียนครับ มาหาที่ถ่ายอีกหนึ่งรูปครับ ผมเจอแล้วครับ ถ่ายไงครับ นี่ครับเราถ่ายกับ ต้นตะแบกครับ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนครับ รูปที่สองผ่านไป ไปหาที่อื่นต่อครับ ไปครับ
รูปห้องพี่บอสส่ง
ห้องไหนอยู่ไหน
ก่อน ไปนะ
บ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย ก็จะไปถ่ายที่อีกที่หนึ่งนะคะถึงจุดที่เราจะถ่ายแล้วนะคะ ไปถ่ายกัน
ไปครับ ไปหาที่ถ่ายกันต่อครับ ถ่ายหน้าตัวเอง
ตอนนี้แบตหมดนะคะทุกคน
รถแบตหมด รถแบตหมด
ตัวแรง
เอาแรงตัวแรงครับ เราไปหาในโรงเรียนก่อนนะ
ใช่
เอาเราจะไปถ่ายในโรงเรียนก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
อยากเอา10 นาทีก็ไม่เอา
แป๊บเดียวเราไม่ต้องกลัวนี่เรา ถ่ายถือดีๆเราจะไปหารูปนี้กันครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวไอ้ไม่ต้องกลัว
ไปหาที่เราน้องถ่ายแล้วนะ
ดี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 รูปดีเลย เดี๋ยว แนวไหนวะ
รูปนี้
แนวไหนแนวไหน
แนวนี้แนวนี้
แนวนู้นแนวนู้น
แนวนี้ นี่
เดี๋ยวดิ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 
ที่ถ่าย
ฮะเดี๋ยวลงลง
โน้น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถือกล้องถือกล้องถือกล้องให้เห็นลงมาให้ลงมา ครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนี้ครับเดี๋ยว เดี๋ยวดูองศาก่อนดูองศาก่อน องศา เนี่ยครับไม่เห็นหรอก
ถ่ายเลย
เดี๋ยว
เร็วเร็วจูดไม่ได้
ได้ขึ้นขึ้นขึ้นได้แล้วได้แล้วได้รูป
เราจะไปต่อไปก็หารูป
ครับ ในโรงเรียนในโรงเรียนตอนนี้เราได้รูปตอนนี้เราได้รูปแรกแล้วครับ
ในโรงเรียน ต่อไปหารูปน้อง
หรือมันถ่ายโต๊ะ
นะคะเรามาถ่ายที่ภาพแรกกันเลย
มันถ่ายเก้าอี้หรือถ่ายโต๊ะ
ตรงไหนก็ไม่รู้แถวๆบ้านเรา
ดูดิ
เราไปดู reference กันค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะเหมือน reference หรือเปล่า โจทย์ให้มาก็คือ10รูปนะคะ ไปต่อที่รูปต่อไปกันเลยค่ะ ว้าวเจอแล้ว อะไรเอ่ย
มันถ่ายกันยังไงวะ ถ่ายรูปเล่นนะ
ไหนดูดิ ได้ปะ
เดี๋ยว
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ไป
ไอ้ รถแรง เว้ย แรงจริงแรงจริง พี่ได้ต้นแล้วเหรอ ไปกันนะก้าว
โรงเรียนเนี้ยในโรงเรียนเนี้ย
ไปโรงเรียนนี่แหละ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวดีกว่า
ส่วน มัน พี่เพชร ไปกัน
โอ้โหเข้ามากลางถนนเลย
ว้าว
เดี๋ยวก็ชนกันเรา
เดี๋ยวก็ชนรถ
แม่ขี่รถไม่รู้เรื่องเลย
บัส
เล่นเรื่องเลยขี่รถไม่รู้เรื่องเลยนะ
ใช่ใช่รถกำลังแรงนี่เนาะ ใช่ไหม
เบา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 
เบาเบาเบาเครื่องเบาเครื่อง เบาเบา
เข้าได้ไหมเนี่ย
ได้ ไปหารูปที่เราถ่ายกัน ไปเร็ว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 
อยู่จนเราอายมันไปกลัว
เดี๋ยวอีตรงนี้นี่แหละ ได้แล้วได้แล้ว
ลงลงลง
ลงน้องถ่ายรูปก่อน
ลงลงลง เดี๋ยว ผมใช่ตรงนี้ลือเออ
โอ้
เก๋เก๋เก๋ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เอาดิอ่ะหนึ่ง ท่าเดิมท่าเดิม หนึ่งสอง ไอ้ แล้วตอนนี้เราได้รูปที่สองแล้วนะครับ
จะไปหารูป
เราก็
ที่
ไหน
นู่น ที่ไหนวะ
เอาหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวขอดูรูปก่อน รูปไหนวะ รูปไหนวะตรงเนี้ยรูปไหนวะ
ไหนไหนไหนน้องก็ดูดิ นี่ นู่นตรงประตูดอน
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ไม่ถือเอง
เดี๋ยวเราต้องเข้าวัด ค่ะ reference รูปที่3ของเรา ไปค่ะ
ไม่ถือ
นี่เห็นมันมีเสียง
ใช่หรือ เอาอีเด้นะ
เอาให้แน่
เอาอีเด้นะใช่ไหมล่ะ
ดู ใช่ใช่
ไหนรูปสองดิฮะ ไหนดูครับดูรูปนี้ดูรูปนี้
โอ๊ยดับ เลย เนี่ย
ลงลงลง ดูรูปนี้ดูรูปนี้ ใช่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 เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปมัน ตอนนี้กำลังเราได้กำลังรูปที่สาม เฮ้ย ใครรู้วะ ขอดูรูปแป๊บนึงครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ครับขอถ่ายรูปก่อนครับ เขี้ยวมือสั่น ไป เดี๋ยว รูปไหนรูปตามไปรูปอ่ะดูรูปก่อนดูรูปก่อนดูรูปก่อน
เร็ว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 
ตอนนี้เราได้สามรูปนะครับต่อไปรูป หนึ่งสองสามเรารูปไหนบ้างวะ ต้นตะบะอ้าวไปเฮ้ย งานอย่างเดียว
ไหนไหน
ไอ้นั่นงานอย่างเดียว ตอนนี้เราได้สามรูปแล้วนะครับตอนนี้เราครับ ขี่รถชิวๆครับ เราทำเวลาได้ดีอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับขี่รถชิวๆต้น
ขี่รถชิว รถชิว
อะไรวะ
ก็มีเด็กนั่งอยู่ตรงนั้น แต่เราจะถ่ายยังไง
นี่นะคะ รูปต่อไปเราก็จะมาถ่ายตาม ref อันนี้ ไปกันเลย
เดี๋ยวนี้ถ่าย พี่พิมหนูถ่ายไม่ถึง หนูมองไม่เห็น
เอาที่ใกล้เคียงที่สุดจ้า สู้เขา
เห็นตัว L ตัว O แค่นั้นพอ
ต้นตะบากต้นตะบากใช่ไหม
ต้นตะบาก
ต้นตะบากไหนวะ
จอดจอด ไม่อีตรงนู้นเข้าไป เข้าไป
ไหนอะ
เข้าไปแล้วก็เบรก เบรก แอด
ไหนอะ
นู่น
ลงลงลงโทรศัพท์โทรศัพท์ โทรศัพท์โทรศัพท์ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เอาละครับตอนเราได้รูปที่สี่เฮ้ยรูปที่สามหรือรูปที่สี่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวดูรูปก่อนดูรูปดูองศารูปก่อนครับ ต้นตะบาก ต้นตะบาก หนึ่งสองสาม นับหาวะ ไป
ไปมา
ไปค่ะ รูปต่อไปเลยค่ะ มันไม่เห็นในโทรศัพท์อ่ะไหนดู reference หน่อย
Reference เดี๋ยว
ขีดไปแล้วนะคะ โทรศัพท์ตอนนี้ สู่ขีดไปแล้ว
ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวค่อยไปดูกัน ค่ะ วันนี้เรามาโผล่ที่ช่องแพ็คแป๊บเดียวนะคะ ฝากช่องเอเจนท์พิมพ์เอเจนท์ทัวร์ด้วยนะคะ
ไปน้องถือ
มาดู รูปนี้เราไปแล้วรูปนี้เราไปแล้ว
ต่อไปรูปนี้
นะ ไหนรูปต่อไปนะ
รูปเสื้อผ้า
รูปเสื้อผ้า
ลงมาดิ
ค่อยเอาค่อยเอารูปนี้ก่อน รูปวัดรูปวัดไอ้รูปนี้
นี่มา
ขึ้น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  นี่เรามากับคนพื้นที่เรา กินเต็มครับ ไหนนะ
ถ้าไปตรงๆแล้วก็เลี้ยวแล้วก็จะเห็นเก้าอี้
โอเคครับโอเคโอเค
มันมีต้นนี้
นี่ครับ
ต้น
พื้นที่คนพื้นที่ เรากินเต็มกินเต็มไหมกินเต็มไหมนะ
กินเต็ม
แป๊บเดียวเราแป๊บเดียวเราได้4 รูปเลย แล้วเราต่อไปน่าจะเป็นรูปที่5มีทั้งหมด10 รูปเราหาก่อนนะทางไหน ต
ตรง
รงนี้ทางนี้
แล้วก็ไปเลี้ยว
ไหนไปล่ะ
ใช่แล้วก็เลี้ยวไปทาง
ไหน
แต่พี่แท็กห้ามบอกว่าน้องบอกนะ
เลี้ยวซ้าย
โอเคไหม
โอเค
<laughs>
ทางไหนทางไหน ตอนนี้เรากำลังไปหารูปไอ้ที่มันเป็นกระเบื้องที่นั่งกระเบื้องนะ ใช่ไหม โอ้ยรถช้างด้วยรถช้าง แสงไม่ได้
เลี้ยวไปทางนี้
ได้เลย ตรงข้างทาง
รถช้างเลยอ่ะรถไถอ่ะ
ไหนล่ะ ไปครับไปครับ ชิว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 ครับน้องเฮ้ยชิวครับน้อง
ใช่ใช่
ชิวครับน้องเนี่ย
ชิวชิวชิวชิ
โอ
ว้
มันธรรมดาครับน้อง
ไปเลยไป
ทางนี้ทางนี้เลยเลยเลยเราเลยครับเราเลยเราเลย ต้องกลัวรถเราแรง
เลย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 แล้วเลยแล้ว
เรารถเราแรงรถเราแรง
เลยแล้วเลยแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เลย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 
ไหนวะเนี่ย ทางไหน
เล็กเล็กเล็กก่อนไปทาง
ฮะ เบรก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 เฮ้ยเฮ้ยไอ้โค้งไอ้โค้ง เอามันอ๋อ อ๋อ อ๋อดูออกแล้วดูออกแล้ว ดูออกแล้ว ดูออกแล้ว
ไม่
ดูคน
ถ่ายถ่ายถ่าย ถ่าย
เราได้รูปแล้ว
เดี๋ยวน้องไปหยิบกล้อง ตอนนี้เราก็หยิบกล้อง แล้วก็อินโดน่ะสีแดงโดน่ะ
เดี๋ยว
ไป สีแดงนะ กำลังหาสีแดงมาดูแล้ว
ถือก่อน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 
ตู้เสื้อผ้า ถ่ายอันนี้ก่อนนี่
ฮะ เนี่ย
ถ่ายนี่ก่อน
เอา ถือกล้องไอ้ถือกล้องไอ้ถือกล้อง ถือเห็นหน้าถือเห็นหน้า เฮ้ยลงก่อนลงก่อนลงก่อน ถือเห็นหน้าไอ้ นี่ แล้วดูขอดูองศาของลูกก่อนนะแป๊บนึง นี่ไงวะ อ๋ออ๋อ แป๊บนึงแป๊บนึง ใช่วะ ไป
ลุยกันต่อต่อไปก็
วัด ยังไม่ได้ถ่ายวัดเลย
นั่นไง
เดี๋ยวนะ รอไว้แม่งเลย
ก็คือในจอมองไม่เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าภาพที่ออกมาจะเป็นยังไง คือ reference ยากมากอันนี้ ได้อยู่มั้งปะ ไปเลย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 
เราไม่ได้ถ่ายวัดเลย ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไม่ใช่
ใช่ แล้วเวไม่ได้ไปวัดไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เวไม่ได้ไปวัด
แล้วตรงนั้นมันตรงไหนแล้ว
ก็เป็นตู้เสื้อผ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่มันมีวัดอยู่มันมีวัดอยู่ มันมีวัดอยู่รูปนึง มาถึงแล้ว
แล้วก็จะไปถ่ายรูปวัดกันนะ
เอ๊ะมันมีวัดอยู่ ยังมีวัดอยู่รูปนึงอ่ะ
แต่มันมีวัดรูปหนึ่ง
ใช่มันมีวัดอยู่รูปนึง
อันนี้
เฮ้ยเจ๊ทางนั้นอยู่ไหนวะเนี่ย
ฮะ
ไม่ถ่ายทางนั้นเลย
ถ่ายอะไร
เอาแล้วรูปอยู่ไหนวะ
รูปอะไรอ่ะ เอาแล้วช่วย
วัดเนี่ยถ่ายไงไม่วัด
ก็ดูในโทรศัพท์ก่อน
แต่เดี๋ยวจำ
ดูโทรศัพท์ก่อน ดูดู
นี่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย ถ่ายไปไหน
ดู
ถ่ายไปก่อน ตอนนี้เราได้มาถึงวัดแล้วครับแล้วขอดูรูปก่อนครับ ขอดูรูปแป๊บนึงครับ รูปวัดเหรอ เยี่ยล้วนตึงล้วน แป๊บนึงแป๊บนึง ชิวครับชิวครับ เนี่ยรูปวัดเนี่ย วัดตัวเนี่ย
เนี่ย
องศาตรงนี้องศาตรงนี้แหละ
นี่
ครับขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับ นี่แหละมุมสามนี้แน่ๆ แชะเดี๋ยวเราเหลือ ตอนนี้เราได้ประมาณ8รูปเหลือประมาณ2
สองรูป
แป๊บนึงแป๊บนึงใช่ตอนนี้เราเหลือ2รูปครับ ไปครับไปหากันต่อครับ
จะครบห้าแล้วยังเนี่ย
ขอ ตัวอย่าขับรถกันนะไปขับรถถือรถก็2รูป2รูปแป๊บเดียว
รูปไหนอีก
เดี๋ยวพี่พาไปไอ้3รูปที่เครื่องซักผ้าเราไม่ถ่ายเลย
ใช่ใช่ สามรูปเราก็ชี้สามรูป
ใช่3รูป
ไปรถเครื่องไปไม่ต้องบิดไม่ต้องบิด เบรกเลย
ตอนเดี๋ยว
ที่ไป
ครับ
ต่อไปก็รูปอะไรกันแล้วนะ
เอ๊ะ
ไปรูปอะไรแล้วนะ
หาแล้ว
แบตหมด
แกจะรถ แกจะรถเลย เดียวเดียว
เดียวเดียว
เดียว
ตั้งเวลาแบตจะหมดเลย
ฮะ เอ๊ะ
พร้อม
คุยไปไหนแล้วอะ ซักผ้านะคะ
ไม่ใช่ วันนี้เรามาทำคอนเทนต์
เราจะมาซักผ้า
ไม่ใช่นะคะ เราไม่ได้มาซักผ้า
เราจะมาซักผ้า
คือเราได้โจทย์มาให้ไปตามหา สถานที่ที่ น้องได้ไปถ่ายรูปมา แล้วถ่ายให้เหมือนที่สุด
เสร็จ
อ้าว <laughs> เสร็จแล้ว
สอง โอ้ย
เหลือรูปอะไรบ้างอะ
ไม่รู้
ขายเก้าอี้ยังเหอะ ขายเก้าอี้แล้ว โอ้โหเจ๋งว่ะ แล้วถ่ายในโรงเรียนยัง
ไอพาไปเปล่า
ในวัดละ
ไปแล้ว
แล้วกล้องถ่ายเราเลย
กล้องมึงแหละ
แล้วตอนนี้เราได้เปลี่ยนกล้องนะครับ ที่เต็ม ตามเวลา
ไปซื้อน้ำ
เราเหลืออีกสอง อะไรวะ
ให้ดู
เราเหลือสองรูปเลยนะ ใช่ใช่ไหมไอ้
โอ้ย
เขาตัวขายไปเที่ยวอะไรวะเนี่ย ดูรูปเขาก็ดูรูปวะ
พี่เวฟถ่ายรูปอะไรบ้างอ่ะ
ใช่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 
ถ่ายช้อน ถ่ายรูปอะไรอีก
ขึ้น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 รถเลยขึ้นรถเลย ตอนนี้เราไปรูปสุดท้ายครับเราเวลาเราเหลือ ไม่กี่นาทีวะ
ไม่รู้
ขึ้นรถไอ้ขึ้นรถ ขึ้นรถ น้องน้องขึ้นรถน้อง ทางไป ใช่ไหมวะใช่ทางนี้ไหมวะ ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ ลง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  ลงไปดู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  ลงครับ ตอนนี้เราได้เจอรูปสุดท้ายแล้วครับ ครับ โอ้หิวเจียว
นี่ไงสีเหลืองเนี่ย สีเหลืองเนี่ย ก็หาอยู่ตั้งนาน
เกี่ยวกับความร้อน
เสียงบอลอะไร
นะครับ รูปสุดท้ายครบแล้วครับ เราชิวๆอยู่แล้วเวลาเราทำได้อยู่แล้วไปครับ กลับไป
เรามาตามล่ารูปสุดท้ายกันนะคะ และแล้วเราก็มาถึง นะคะ reference
อันสุดท้าย
ไป
ท้ายแล้ว
the last one ครบแล้วนะคะ10รูปตามโจทย์ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเหมือนหรือเปล่า แล้วไปดูกันว่าจะแพ้หรือจะชนะ ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ถ้าแพ้โดนทำโทษแน่เลย
จะทำโทษคลิปหน้าแล้ว
โอ้ย คิดถึงตากับยายจังเลย
เรามาทางที่รักกันนะ
นี่ทางที่ยายชอบมาทำไร่เมื่อก่อนนะคะ